สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องพี่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับมื้อนี้บ่าวบอย มาเลาะเบิ่งเห็ดครับผมมาผู้เดียวครับบ่าวโจ้ลอยกับ พี่ห้อยดินนะครับ น้องเมฆน้องไอพากันไปเลาะยกสะดุ้งครับผมพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวบอยเขาป่าเขาดงผู้เดียวครับผมพี่น้องครับจังไดก็มาเป็นหมู่ลูกหมู่หลานในเด้อครับ เดี๋ยวไปติดตามกันครับสีสุกสีมันบ่ครับผมสวัสดีครับ ดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง เห็ดนางแหล่ครับ เห็ดนางแหล่เห็ดนางแหล่ ดอกกำลังงามๆครับผม ใครเห็ดเอียงครับผมพี่น้อง โอ้ใครเห็ดละโงกเหลืองครับ ใครเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง ครับผม เห็ดละโงกเหลืองครับมีสองไข่ครับ มาพิสูจน์กันครับผมพี่น้องไข่ที่สองนี่แม่นไข่เห็ดละโงกเหลืองบ่ครับแต่ว่าเพิ่นเกิดน้ำกันครับพี่น้อง อันนี้ก็เหลืองคือกันครับ นี่พี่น้องผม เห็ดละโงกเหลืองสองดอกครับ เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่งครับ ยังเหลืองๆอยู่ครับผมพี่น้อง เห็ดปวกครับปวกหนึ่งดอก ครับผม เห็ดผึ่งไข่ครับพี่น้องครับอุ้ยสองดอก สองดอกสวยๆครับพี่น้อง อืม นะครับ หวานจ้วยๆนี่พี่น้อง เห็ด ผึ่งไข่อีกดอกนึงครับ อ่า พี่น้องครับ ดอกเห็ดอีหยังพี่น้องก็เป็นแดงๆครับ เออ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  เออน้ำก่อน้ำก่อ น้ำก่อ อุ้ยเห็ดปวกแดงครับพี่น้อง เห็ดปวกแดง ออกบ่หลายนะครับผมพี่น้อง นี่มันออกครับ โอ้ยก็ออกหน่อยแต่พี่น้องบางเลย แต่ว่ากระไดอยู่กระไดอยู่ เก็บน้ำกันครับ จิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้มแล้วจิ้ม นี่ครับผม ครับอีกสองดอกนึงครับ พี่น้อง โอ้ สวยๆครับ อืมพี่น้อง ดอกงามอีกแล้วครับ มาเลยพี่น้อง ตุบปุอยู่ครับผมพี่น้อง นะครับ ป๊าดพี่น้อง บ่าวบอยมาพ้อเห็ด ผึ้งไข่ใหญ่พี่น้อง ป๊าด มาเลยครับผมพี่น้องครับเอ้ยพี่น้องบ่าวบอยมาพ้อเห็ดผึ้งไข่ใหญ่ครับ มาเลยพี่น้องผม สองดอกบักใหญ่เลยครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวมาเก็บกันครับผม เหลือมาพอพอดีพอดีครับพี่น้อง ผึ้งไข่เห็ดผึ้งไข่ สองดอกสวยๆเบิ่งเลยครับตันๆเลยครับผมพี่น้อง นี่ปกๆไว้ครับผม เพิ่นใหญ่มากเพิ่นกะสิสงะออกมาเองของเพิ่นนะครับ ดูพี่น้องเห็ดอิหยังนะครับ เห็ดปวกตาบบ่พี่น้อง โอ้ย <laughs> เรียกว่าเป็นเห็ดปวกตาบพี่น้องมึงเนี่ย เดี๋ยวมาจากไกลๆว่าเป็นเห็ดปวกตาบพี่น้องเอ้ย เห็ดอิหยังวะครับผม ไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ แล้วก็จะไม่เอานะครับ ดอกนึงครับ โอ้เสือเพิ่นพี่น้อง เสือเพิ่นเสือเพิ่น ดอกนึงครับ ไข่ที่สวยครับพี่น้อง ทำตุ๊กตาด้วยพี่น้องผม สองดอกครับ คุณพี่น้องเสือเพิ่นกำลังออกครับ เต็มเลยครับผมขาวๆครับ ดอกนึงพี่น้อง ครับผม อันนี้เห็ดปลวกเห็ดปลวก ปลวกครับดอกนึง ขูดขาก่อนครับหอดบานจังบ่ดำพี่น้อง อันนี้ก็เห็ดปวกครับพี่น้อง อืมขายาวๆนี่แม่นโหลดเลยครับผม ดอกเห็ดปวกครับ ครับ พี่น้อง เห็ดปวกแดง เกิดอยู่ข้างทางพี่น้อง เบิ่งเลยครับเบิ่งเลยเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย ว้ายเกือบบ่ยางมาทางนี้พี่น้องเอ้ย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 บ่หลายดอกครับผมพี่น้อง <laughs> พอได้ท่วง นะครับ พอได้ท่วงอยู่ครับผมพี่น้องอุ้ยพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นพี่น้อง ปาด ตรงนี้ครับ โอ้ได้หลายอยู่ครับผมได้หมองละเล็กละน้อยเติมกันไปครับโอ้ทั้งฝุ่นก็มีพี่น้อง เดี๋ยวฝุ่นครับฝุ่นฝุ่นฝุ่นพี่น้อง ฝุ่นนะครับแดงๆฝุ่นครับพี่น้องครับ ทั้งฝุ่นก็มีโอ้ส่งมาแล้วครับผม มาพี่น้องเก็บกันครับ สัว เมื่อวานนี้ ลงคลิปพี่น้องเอ้ยบ่าวบอยลงคลิป โอ้ยพี่น้องเบิ่งนี่ดอกเห็ดครับ ลงคลิปแล้ววันนี้ อันบ่ทันได้ลงนะครับผมพี่น้องอันคลิปเมื่อวานนี้มีแต่คลิปดีๆครับผมพี่น้อง เห็ดงามงาม วันนี้ไปลงลบคลิปเจ้าของออกวันนี้พี่น้อง โอ้ยแต่เสียดายครับบ่ได้ลงฮอดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปเห็ดเมื่อวานนี้พี่น้องผม โอ้ยกำลังงามๆครับ พี่น้องผมกำลังออกพี่น้อง ตุ้มตุ้มเห็ดปวกฟานพี่น้องปวกฟานเห็ดปวกแดงเห็ดปวกไฟ นะครับ พี่น้อง สามยุ่มนะครับผมพี่น้องนะครับ สี่ดอก เกิดมูหน่อยเนาะพี่น้องนะ เป็นสี่ดอกห้าดอกครับ อีกดอกนึงครับ โอ้ย จะเกิดหลายๆพี่น้อง นี่จุ่มนี้ได้ห้าดอกครับผม อีกดอกหนึ่งแวบๆครับ เห็ดผึ่งไข่พี่น้อง โอ้ยหมุนเขามาก ครับเห็ดผึ่งไข่ดอกนึงครับ ครับผมโอ้ยพี่น้อง เห็ดผึ่งไข่ดอกนี้แห้งใหญ่ครับผมพี่น้อง ปาด ดอกใหญ่เลยครับผม เบิ่งนะครับพี่น้องตั้งโจโคอยู่ครับ เบิ่งครับผมพี่น้อง เบิ่งดอกนี่พี่น้อง สองดอกสวยๆโอ้ย ปาดเลยปาดเลย ปาดเลยปาดเลย นะตันตัน นี่หอดแมง วงเกือครับเพิ่นเพิ่นถากินเห็ดครับผมพี่น้องโอ้ยขาบักไงพี่น้อง ยังหนุ่มๆอยู่เลยครับ พี่น้องอันนี้ประมาณเห็ดกินนะครับเด้อ นี่ไข่เห็ดละงากครับ นี่มันจะเป็นหน่วยเป็นไข่คือจังไอเห็ดละโงกเข้านี่ครับผมพี่น้อง แบบนี้ครับผมพี่น้อง เห็ดให้เบียร์เลยครับผมพี่น้องครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับพี่น้องเขาป่าเขาดงหาเห็ดช่วงหน้าฝนครับผม อันนี้เห็ดตับวัวตับควาย นี่ครับ นี่เห็ดตับวัวตับควาย ตับงัวตับควายครับผมพี่น้องนี่ ซื้อซื้อเห็ดนะครับผมพี่น้องดอกตุ้มๆครับ นี่พี่น้องอีกชนิดหนึ่งครับ เมื่อกี้สีขาวครับผมพี่น้องมันนี่สีดำครับเป็นไข่ครับ นี่ พี่น้องต้องพาเบิ้งใส่ข้างในให้ดีๆนะครับผมพี่น้อง เห็ด เห็ดมีพิษครับผมพี่น้อง อาจจะเป็นเห็ดขี้กระเดียนนะครับผมแต่ว่าเขาบ่เคยกินเขาก็บ่ต้องไปไปเอาเด้อครับผมพี่น้องครับ ผู้เขาผู้คนบ่เคยกินนะครับบ่ต้องไปเก็บเอาครับผมพี่น้องกันว่าดีกว่าแก่ครับ อันนี้เห็ดผึ่งแดงครับกินได้ครับผมพี่น้อง โอ้ย ผึ่งแดงครับนี่ครับ พุ่นนะพี่น้องเบิ่งไง สีสันครับ ผึ่งนี่ตัวนี้กินได้ครับผมเหลืองๆครับเห็ดผึ่งเทียนไข่ ครับเห็ดผึ่งเทียนไข่ครับนี่มันสีเป็นเหลืองๆ ขาเหลืองๆนี่ครับ บ่าวบอยเอิญเห็ดผึ่งเทียนไข่ครับบ้านบ่าวบอยเอิญนะครับผมพี่น้อง กะซีซ่าเนี่ยเด้อครับเพราะว่าบ่าวบอยก็อยาก บอก ซื้อเห็ดอีหยังเห็ดที่กินได้บ่ได้นำให้พี่น้องได้รับส้มนำครับผมพี่น้อง จังใดก็จะพึ่งฝ้าตีฝ้าว่ากันเด้อครับผมพี่น้องครับ ตีได้ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ ครับผม อันนี้เป็นเห็ดเผิงเขาดงครับ พี่น้อง นี่เห็ดเผิงเขาดงมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ตัวนี้กินได้ครับผมพี่น้อง ครับดอกนึง ดอกที่สองครับ บางหม่องเพิ่นกะ ดอกเพิ่นกะสิเป็นสีหนาเพิ่นสิเป็นดำๆคำๆครับถ้าถ้าอยู่ในโฮมจัดนะครับถ้าออกไม่ไหมนะครับดอกนุ่มๆนะครับอันนี้เพิ่นจากบานแน่แล้วแต่ว่าตัวนี้เพิ่นยังแข็งอยู่ครับผมพี่น้อง ยังแข็งครับบ่เปื่อยครับผม ดอกนึงครับ โอ้ยดอกนี้บักใหญ่นึงพี่น้องจะเปื่อยแน่แล้วครับ โอ้ยเปื่อยเครื่องนึงพี่น้อง หมดเครื่องนึงกรรมการเครื่องนึงไปแล้วครับ นี่ โอ้ย ได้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 เครื่องนึงครับผมพี่น้อง ได้แกงอยู่ครับพี่น้องบ้างนะครับ ครับ เห็ดเผิ่งเขากำครับพี่น้อง ดอกนึงครับผม ดอกนึงครับ นี่ อีกดอกหนึงครับ เดี๋ยวไปขาวเปิ้นเวิ้นนะครับผมพี่น้อง พี่น้องเพิ่นบ่เห็นบ่ดอกนี้ครับ เฮ้ย ครับเอานะครับผมพี่น้องครับ โอ้สีสวย นะครับผม ดอกนึงครับ ผึ้งไข่ อันนี้ดอกบานแล้ว ดอกบานแล้วจะเป็นสีเหลืองเหลืองครับสีเหลืองเหลืองโอ้ย ครับ พี่น้องครับอีกดอกนึงครับ ผึ้งไข่ครับผม โอ้ยอันนี้เห็ดผึ้ง เขากำ ผึ้งเขากำพี่น้องเห็ดผึ้งเขากำ ดอกนึงงามๆครับ กำลังตุ่มๆครับพี่น้อง พอดีแกงเป็นคำเป็นคำเป็นดอกเลยครับผม นี่เห็ดผึ้งเทียนไข่ ดอกสีแดงๆขาเหลืองๆครับ นี่พี่น้อง เออพี่น้อง มึงเบิ่งเห็ดจุ่มนี่ครับพี่น้องครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกพี่น้อง สี่ดอกสี่ดอกดอกน้อยๆเต็มเลยครับผมนะ ผมต้องขึ้นครับพี่น้องอุ้ย หาเนี่ยปลูกไว้ครับพี่น้อง เฮ้อเดี๋ยวผู้อื่นจะมาเห็น นะ ดอกงามๆครับ คุณนะครับหนึ่งสองสามโอ้เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง ปลูกไว้ก่อนพี่น้องเลย เอาเอาเอา หาแนวปิดไว้ก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตบาดคำ เที่ยหนาข้าได้กินครับข้าได้ผ่านมา ครับมีผึ้งสาดครับพี่น้อง ดอกตุมๆครับ ผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกที่สวยครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งบักใหญ่เลยครับ โอ้ฟังเสียงยุงพี่น้อง ดังมีมีมิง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  ดังมีมีมีมิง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  ดอกเห็ดก็งามงามพี่น้อง โอ้ย โอ้ยพี่น้อง ดอกเห็ดนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับ พี่ครับดอกหนึงครับ นี่พี่น้องผม โอ้ดอกน้อยก็มีป้าพี่พี่พี่น้อง ขอบคุณนะครับเสือเพิ่นครับ ปลาเราถมไว้ครับผมพี่น้อง นี่ ปลาเราก็ถมไว้ครับ นี่ ใส่เก็บระบอยผมบ้างน้ำเนี่ย <laughs> โอ้นี่เด้
เห็นสามดอกเลยเหรอ
เออ กำลังเก็บครับ
บ่ได้ซ้ำตัวบางทีของเรามีแต่ดอกงามๆ
<laughs> บ้านเลี้ยวกัน
เออ
เออ
ป้าดคนใดวิแต่ดอกเก้าๆเข้าได้เฮ็ดเขา
พุ่นน่ะข้างล่างก็มี
เออก็มีอยู่นั่นเด้มันทางล่างบ่
เฮ็ด เฮ็ดแดงเฮ็ดอี
อืม
งาม
หยังไป
ปาด
นี่หลายสมัยปีเห็ดโอ้ยอย่าไปฮอนมันสิเน่า
สามคนเด้นี่
<laughs>
มีแต่ดอกเขา
อันเลาะทางวัดไปทางไหนวัดอยู่ซื่อใด
มาบ่ได้ วัดวัดวัด
เออ
วัดวัดอยู่ซื่อนี่ครับ
ตาเบิ่ง
วัดนี่
ชื่อนี่บ่
แม่นครับ
เออเดี๋ยวให้เข้าไปรอวัดแล้วก็จังสิหาวิธีโง่ๆมาหาโลดนะ
แม่นครับ <laughs> คือตาดีแท้ <laughs>
เอ้ยใบไม้ปกมันวิ
ใบไม้ปก มันก็ร้อนตาดีดี
ดอกใหญ่เข้าไปเก็บเอา
พี่น้องบ้านหนองสางครับ บ้านหนองสางบ้านเดียวกันกับบ้าบอยนี่แหละครับผมพี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดคือกันครับ เพิ่นก็มาหาเห็ดคือกันกับบ้าบอยก็พอได้อยากได้กินครับ ชีวิต ชาวบ้านเฮาครับผม สู้ทุกข์สู้ยาก ค่อยๆไปครับผมพี่น้องค่อยๆไปค่อยๆหาครับ เราจะได้แกงดอกครับผมบ้าบอยกันพอได้แกงไปเลยครับผมนี่ในกระตาน บ้าบอยครับ ของแม่เพิ่นครับ พอได้แกงคือกันครับผม ไปติดตามกันอีกครับพี่น้องผม ผมก็ได้เห็ดปวกแดงอยู่สองหมู่อยู่ต่อ เห็ดปวกแดงผมได้สองหมู่ อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวกขีดไก่ครับผมพี่น้อง เห็ดปวกขีดไก่ครับ ดอกนึงครับ ครับผมเห็น ไอ้นี่บ้าบอย เอิ้นว่าเห็ดผึ่งอ่าเห็ดผึ่งเทียนเห็ดผึ่งไข่ครับแต่ว่า พอสารเมื่อกี้นะครับเพิ่นเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดผึ่งไฟว่าซั่นครับ <laughs> เออขนาดบ้านเดียวกันก็เอิ้นว่าคือกันครับผมพี่น้อง ดอกนึงครับเห็ดผึ่งสาดครับผมพี่น้อง จุ่มจุ่ม ครับผมพี่น้องขาวๆแวบๆครับ ขาวๆครับผมพี่น้อง อุ้ยสองสามพี่น้องเลย สามดอกสามดอก อืม ว่าไงครับ นี่นี่ เขาก็ได้เหยียบเป๋วครับผมพี่น้อง ดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ เสียงปวกสั่นขนใส่ครับผม ดอกนี้เพิ่นเหยียบเป๋ครับพี่น้อง มาไหมครับ เหยียบเป๋เป็นหนึ่งดอกนี่ดอกสองครับ เวลาเพิ่น เสื้อเสื้อตรงขาวๆนี่เพิ่นเวลาบานออกเพิ่นจะกลายเป็นดอกสีเหลืองครับผมพี่น้องเวลาเพิ่นแก่โตครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ยังนุ่มอยู่ครับผม ดอกนึงครับ เทียนไข ดอกเหลืองครับ หนึ่งดอก ครับขาเพิ่นที่เป็นเหลืองครับ ดอกก็เหลืองๆครับ ดอกนึงครับข้างในครับเห็ดผึ่งแขกครับผมพี่น้อง ขาเพิ่นสีเหลืองๆครับผมพี่น้องเห็ดผึ่งแขก นี่ รสชาติก็ดีครับ นี่ครับลักษณะนี้ครับถ้าพี่น้องเห็นพี่น้องก็เก็บเอาเด้อครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับวันนี้บ่าวบอยก็สิขอตัวออกเมื่อก่อนนะครับ นี่ครับเด็กแกงหนึ่งอยู่ครับผมพี่น้องครับมีแต่ดอกเห็ดงามๆครับตุ่มๆครับ ดอกเห็ดเผิงเทียนไข่ขาวๆนี่ก็แบบ นุ่มๆเลยครับผมพี่น้อง นะครับแล้วก็เห็ดปวกสองหมู่ มื้อนี้มีเห็ดอยู่สามสี่ชนิดแต่ว่า อันนี้มีเห็ดเผิงไข่เห็ดเผิงเทียนไข่ แล้วก็เห็ดเผิงขาวกำ เห็ดเผิงยังอีกแล้วพี่น้องเห็ดเผิงเขาแล้วก็เห็ดเผิง ไอเห็ดเผิงแขกครับนี่เห็ดเผิงแขกอันนี้ขาเห็ดเผิงเขาครับพี่น้องขาวๆครับ นี่ครับประมาณนี้ครับเห็ดเผิงซาดครับนี่ นี่เห็ดเผิงซาดครับ ครับผลงานกับมื้อนี้กับประมาณนี้ครับผมกับพ่อได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้องครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับพี่ฮอเดนทิศอีสานสามีอีสานพ่อเลาะ แล้วก็ใช้ประมวลแฟนเพจครับผม จังไรก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานนี้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้ง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนเด้อครับผมสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย